โอ้ยละนอ ละลมเอ้ยลมช่วยแรง ทั้งสวนแตงไก่สวนทั่ว จิตใจคนมียามดียามสัวเป็นจังสันละพี่น้องบักท่องจังขา แม่เจ้าของทองเอ้ยทองโอ้ยทองเอ้ย โอ้ยนอ โอ้โห นอ แล้วขออภัยเด้อท่านสาวอีสานน้องพี่ทุกคนหูกันดีเรื่องถาดกองเขาน้อยความเบาดอกเล่ากัน ตามประวัติจริงนั้นบ่เคยอ่านจากอาจารย์ตู้คัมภีร์ไตรปิฎกเกิดไฟเผาใหม่เพียงแต่ถามคนเฒ่าโบราณผู้เกิดก่อนแต่งเป็นก่อนบ่ลึกซึ้งถึงเงาแก่นกะยุงขออภัยคุณลุงขออภัยคุณป้าตำราเห็นนี่เขียนไม่ถามจากคนถิ่นไกลแถวบ้านตาดทองถามคนบ้านกระเดาน้ำพี่น้องเท่าเก่าผู้เห็นมาผู้เพิ่นเขียนตำรานั่นก็ตายซาแล้วเหลือแต่ซุ้มเห็นหูถามกันซับโตคุณพ่อนั่นกะเว้าคุณแม่นี่กะเว้าเหนือไต ดอกสากัน สาเหตุเป็นจังสันตำราใหญ่ไฟเผาเห็นกับตาไทยเฮาตั้งแต่เจดีย์แท้คักละเมเคยไหววันธนาคาละวาดไหวถาดกองเขาน้อยบักทองคาดอกเมตายสาธยายแต่เพียงหูพอบุญมาเป็นคนแต่งบ่แม่นสาบแม่นแสงไผขาพ่อแม่เลี้ยงทำลายองค์พระเจ้าทั้งไปหากะเว้าให้ทรงเล่าแตกกัน ผู้ใดทำจังสันลงนรกทางเดียวห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานบวชเป็นสงฆ์บ่มีใด พาโคดมจันลงไว้ในคัมภีร์นาที่หนึ่งแต่ก่อนสักกลาตั้งหลายร้อยดอกกว่าปีเป็นภาษาบาลีว่าอนันตริยกรรมหาแสนนักหนาทางบาปบอกให้ทราบล่อนล่อนฟังแล้วให้คิดเอา ปีตุคาดขาผู้บังเกิดเก้าขาพ่อบิดามาตุคาดขามารดาแม่คิงผู้เคยเลี้ยงอรหันตคาดขาพระอรหันให้ชีวีมอนมิง โลหิตตุปาททำลายองค์ผู้โทษเจ้าบาท่าซ้ำกำเทวทัตขังนั่นเอาหินกิ่งใส่พระองค์ทำลายสงให้แตกมั่งก่อนกลุ่มสังโฆ นี่ละโตปาปังบาปแห้งนอแข็งหายตายแล้วลงไปหม้อโลกันตาฟ้าปิดปองบ่มีเลยแสงสองมีแต่ห้อนอุดเอาเผาไหม้ดอกอย่างเดียวหนังและเนื้อแตกเปื่อยพองผุให้พ่อทรมานปล่อยลงแล้วดึงขึ้นแห้งศพเหล็กสาบทืนนั่งหัวขั้นตอดนำกาศพทองตอดซ้ำจอจิ้มดอกหน่วยตามาเถิกแดงกัดย่ำแขนขาคาบแกงสุดที่บาปยังแห้งหมวดอันนั้นขึ้นต้นยิ้วหลายลุ่นอเนกอันนั้นเว้าแต่พ่อสันสันหันมากาวหมอทองผู้ที่ทำกรรมหนักคอยฟังฉันเบาข้ามันดาเท่าเท่ามรณะโลดสัวกำมันขัวไหลปั๊มจำจีบ่ปล่อยวางติดตะลังทั้งติดโสขานกย่างยากบาดยางมาทุขาดตัวยางขามันดาบังเกิดเก่าหาแนวแก่บ่หอนมี เปลี่ยนศักดิ์ศรีเป็นศักดิ์สุยคนเขาคุยไปทั่วทำความชั่วเถื่อนี้จมปิ่งพาสุธาพวกพ่อลุงแม่ป้าพากันใส่กำหนักให้ไม้จับไปขังใส่ตาล่างขันเอาไว้ แสนเสียใจบักท้องกุมความโมโหพาตกต่ำกลัวสิมาคิดได้มันสายเลวท่านผู้ฟังสิเอาหยังมาแทนได้คนตายไปกระจ้อยจิมหาผู้มาซอยแก่ปกป้องบ่ฮอนมีกรรมทายโททอนี้สิมาใส่ไล่คนยังเป็นคนติดคุกตายไปตกนรกหน่วยโลกันตาคุณสร้างกองบุญกุศลแก่ผลกรรมบลดโยนนักไปหนาอ่อนตอนแนวหาดอกแม่คิงตามความจริงหมอท้องได้ขอขมาสร้างธาตุความกระดูกแม่ไว้ หลายร้อยดอกกว่าปี กรรมหิบ่ถอยให้กรรมสาแห่งยิ่งใส กรรมทายาโทนำสนองบอกไว้ หนักหนาดอกกว่ากันบ่ได้เบิดเท่านั้นอีกกรรมพันธุนำถลำตำสู่บ่ให้เงยคอใด กรรมโยนี่ใส ทำยังยังกะลำบากกรรมหิตังดึงลากโน แก่ทืนขลง หมอ แม่น แผ่นแดงขลงหมอแม่นแผ่นแดงกำมาเวน โอ้ยน้อยน้อ